เจริญพร โยมทั้งหลาย คนที่เห็นความสุขในสิ่งเล็กน้อย คือผู้มีบุญ มากที่สุด โยมชีวิตของเราทุกคน เปรียบเหมือน การเดินทาง ที่ยาวไกล เราเริ่มต้น จากจุดเดียวกันคือความว่างเปล่าบริสุทธิ์ เหมือนผ้าขาว ในตอนที่เราเป็นเด็กทารก ใจของเราไม่ได้เรียกร้องอะไร มีเพียงความต้องการ ตามธรรมชาติ หิวก็ร้องอิ่ม ก็นอน เป็นความเรียบง่ายที่งดงาม แต่เมื่อเราโตขึ้น ตา ได้เห็นหู ได้ยินใจ ได้เรียนรู้ เราเรียนรู้ว่า โลกนี้มีสิ่งที่เรียกว่า ดีกว่า เราเห็นเพื่อนมีของเล่นที่ดีกว่า เราได้ยินคำชม เมื่อทำสิ่งที่ดีกว่า ใจของเรา จึงเริ่มบันทึก จดจำ บันทึกว่า ความสุข คือการได้มา ซึ่งสิ่งที่ดีกว่า การวิ่งจึงเริ่มต้นขึ้น มันเริ่มจากจุดเล็กๆ ที่เราไม่ทันสังเกต จากการอยากได้ตุ๊กตา ตัวที่สวยที่สุด จากการอยากได้ที่หนึ่ง ในห้องเรียน เมื่อเราได้มันมา ใจก็พองโต มีความสุข แต่ความสุขนั้น โยม มันอยู่ ไม่นาน เหมือนเราดื่มน้ำทะเล แก้กระหาย ยิ่งดื่ม ก็ยิ่งคอแห้ง เมื่อความสุขจางไป ใจก็โหยหา ความสุขที่ดีกว่าเดิม การวิ่ง จึงต้องเร็วขึ้น เป้าหมาย จึงต้องใหญ่ขึ้น พอย่างเข้าสู่ วัยหนุ่มสาว สนามแข่ง ก็กว้างขึ้น เราไม่ได้แข่งแค่ในห้องเรียน หรือในบ้าน แต่เราแข่ง กับสังคม เราวิ่งหา การยอมรับ จากเพื่อนฝูง เราวิ่งหา ความรักที่เหมือนในนิยาย เราวิ่งหา มหาลัย ที่มีชื่อเสียง เราวิ่งหา อนาคตที่ใครๆก็บอกว่าดี ใจเราเต็มไปด้วยความคาดหวัง คาดหวัง ว่าถ้าเราทำได้ เราจะมีความสุขอย่างแท้จริง คาดหวัง ว่าถ้าเราไปถึงเส้นชัยนั้น การวิ่งจะสิ้นสุดลง เราทุ่มเท ทุกอย่าง เรี่ยวแรง เวลา บางที ก็เสียน้ำตา หลายคน ไปถึงเส้นชัยที่วาดหวัง ได้เรียนในที่ที่อยากเรียน ได้คบกับคนที่อยากคบ ในวันแรก ที่ไปถึง ใจมันฟู มันอิ่มเอม เราคิดว่า เราทำได้แล้ว เราคิดว่า นี่แหละ ความสุขที่ตามหา แต่แล้ว ไม่นาน ความรู้สึกนั้นก็ค่อยๆ จางลง ความคุ้นชินเข้ามาแทนที่ แล้วเราก็เริ่มมองเห็นเส้นชัยใหม่ ที่อยู่ไกลออกไป เส้นชัยที่เรียกว่า การงานที่ดี เส้นชัยที่เรียกว่า ความสำเร็จ แล้วใจ ก็บอกกับตัวเองว่า เอาละ วิ่งอีกสักหน่อย คงจะถึงแล้วจริงๆ เมื่อเข้าสู่ วัยทำงาน นี่คือการวิ่งมาราธอนที่ไม่เห็น เส้นชัย บันได สู่ความสำเร็จมันช่างสูงชัน ขั้นแรก เราขอแค่ มีงานทำ พอมีงานทำ เราก็อยากได้ตำแหน่งที่มั่นคง พอมั่นคง เราก็อยากได้เงินเดือนที่สูงขึ้น พอเงินเดือนสูงขึ้น เราก็อยากได้การยอมรับ การนับหน้าถือตา พอได้รับการยอมรับ เราก็อยากมีอำนาจ อยากเป็นหัวหน้า มันเหมือน การปีนบันได ที่ไม่สิ้นสุดทุกครั้งที่เราก้าวขึ้นไปหนึ่งขั้น เราจะเหนื่อย แต่ก็ภูมิใจ เรามองลงมา เห็นคนที่อยู่ต่ำกว่า แล้วก็มองขึ้นไป เห็นคนที่อยู่สูงกว่า ความสุขจากการได้เลื่อนขั้นมันอยู่กับเรา 2 วัน 3 วัน อาทิตย์หนึ่ง หรือบางที ก็เดือนหนึ่ง แต่แล้ว ภาระที่หนักขึ้น ความรับผิดชอบที่มากขึ้น ความกดดัน จากขั้นต่อไปที่ต้องปีน มันก็เข้ามา แทนที่ความสุขนั้นจนหมด เราบอกกับตัวเองว่า ถ้าถึงจุดสูงสุดได้ เราจะหยุดพัก แต่เราไม่เคยถามตัวเองจริงๆ ว่าจุดสูงสุดนั้นอยู่ที่ไหน พร้อมๆกับการวิ่งในหน้าที่การงาน เรายังวิ่ง ในโลกของวัตถุ เราวิ่งหา บ้านที่หลังใหญ่ขึ้น เพราะเราเชื่อว่าพื้นที่ที่กว้างขึ้น จะทำให้ใจ กว้างตาม พอได้บ้าน เราก็ต้องหา ของมาเติมให้เต็มโซฟา โต๊ะ ทีวี เครื่องครัว เราวิ่งหา ความสะดวกสบายที่ไม่มีวัน เพียงพอ เราวิ่งหา รถยนต์ที่คันใหม่กว่า เพราะเราเชื่อว่ามันจะพาเราไปสู่ความสุขได้เร็วขึ้น พอได้รถคันใหม่ ไม่กี่เดือน ก็มีรุ่นที่ใหม่กว่าออกมา รถของเราก็กลายเป็นของตกรุ่น ในทันที ก็เริ่มไม่พอใจในสิ่งที่มี เราวิ่งหาโทรศัพท์ เสื้อผ้า กระเป๋า นาฬิกา วิ่งตามสิ่งที่โลกบอกว่าต้องมี เราคิดว่า การมี คือความสุข การได้ครอบครองคือความมั่นคง เราทำงานหนัก เพื่อหาเงิน มาซื้อ สิ่งที่เรา ไม่ได้ต้องการจริงๆ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนที่เราอาจจะไม่ได้ชอบด้วยซ้ำ เราสะสม วัตถุ มากมาย แต่เรากลับ ไม่เคย รู้สึกเต็ม เหมือนเรามีแก้วน้ำที่ก้นมันรั่ว เติมเท่าไหร่ ก็ไม่เคยเต็ม ความกระหาย มันเพิ่มขึ้น ทุกวัน โยม การวิ่งที่เหนื่อยที่สุด อาจไม่ใช่การวิ่งหางาน หรือหาเงิน แต่คือการวิ่ง ในสนามของ ความสัมพันธ์ เราวิ่งหา คนที่ใช่ คนที่จะเติมเต็มทุกอย่างที่ขาดหาย เมื่อเราพบเจอ เราก็คาดหวัง ให้เขา เป็นดั่งใจเราทุกอย่าง คาดหวัง ให้เขา มอบแต่ความสุข ให้กับเรา เมื่อเขาทำ ไม่ได้ดั่งใจ เราก็เป็นทุกข์ใจที่เคยพองโต ก็แฟบลง เราพยายาม จะเปลี่ยนแปลง ตัวเขา แล้วเราก็พยายามเปลี่ยนแปลง ตัวเอง จนบางที เราไม่เหลือ ความเป็นเรา พอเรามีครอบครัว มีลูก การวิ่ง ก็ถูก ต่อ ไปยังคนรุ่นต่อไป เราวิ่งเพื่อหาโรงเรียน ที่ดีที่สุด ให้ลูก เราวิ่ง เพื่อหาอนาคต ที่ปลอดภัย ให้ลูก เราคาดหวัง ให้ลูก เป็นอย่างที่เรา อยากให้เป็น เราแบก ความฝันของเรา ไปวางไว้ บนบ่าของเขา โดยไม่ได้ถามเขาเลย ว่าเขา หนักหรือไม่ เราทำทุกอย่างด้วยความรัก แต่เป็นความรักที่เจือไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น ความรักที่สร้างทั้งความสุข และกองทุกข์ ไปพร้อมๆกัน แล้ววันหนึ่ง เมื่อเราวิ่งมาไกลจนเกือบสุดทาง เราอาจจะนั่งลงในบ้านหลังใหญ่ ขับรถคันหรู มีตำแหน่งที่ใครๆก็อิจฉา มีทุกอย่างที่เคยคิดว่าถ้ามีแล้ว จะเป็นสุข แต่ในคืนที่เงียบสงัด เรากลับรู้สึกว่างเปล่า เรากลับรู้สึกเหนื่อยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันไม่ใช่ความเหนื่อยกาย โยม แต่มันเป็นความเหนื่อยที่กลางหัวใจ เราเริ่มถามตัวเองว่าทั้งหมดที่เราวิ่งมา เราวิ่งมาเพื่ออะไร ความสุขที่เราได้รับระหว่างทาง มันช่างสั้นเหลือเกิน เมื่อเทียบความเหนื่อยยากที่แลกมา เราวิ่งจนลืมที่จะชื่นชมดอกไม้ข้างทาง เราวิ่งจนลืมที่จะมองท้องฟ้า เราวิ่งจนไม่มีเวลาให้กับคนที่รักเราจริงๆ และที่สำคัญที่สุด เราวิ่งจนไม่มีเวลาที่จะอยู่กับตัวเอง เราวิ่งหนีความไม่พอใจในปัจจุบัน เพื่อไปหาความสุขในอนาคต แต่อนาคตก็กลายเป็นปัจจุบันที่เราต้องวิ่งหนีต่อไป มันเป็นวงจรที่ไม่จบสิ้น เหมือนกระรอกที่วิ่งอยู่ในกรงล้อ ยิ่งวิ่งเร็วเท่าไหร่ กรงล้อก็ยิ่งหมุนเร็วขึ้นเท่านั้น ได้แต่วิ่ง วิ่ง แล้วก็วิ่ง แต่ไม่เคยไปถึงไหนเลย ได้แต่เหนื่อยและหมดแรงอยู่ที่เดิม นี่แหละ โยม คือภาพของชีวิตที่เราส่วนใหญ่เป็นกัน คือเรื่องราวของดวงใจที่วิ่งหา ไม่หยุดหย่อน แล้วเราก็สงสัยว่าทำไม ชีวิตถึงหาความสงบที่แท้จริง ไม่เจอ ก็เพราะใจมันไม่เคย หยุดพักเลย ใจที่ต้องวิ่งตลอดเวลาเป็นทุกข์อย่างแท้จริง ลองหยุดสักครู่ ลองมองรอบกาย ช้าๆ ความสุขอาจไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัว แต่อาจเป็น ลมหายใจ ที่เข้าและออก เป็นความรู้สึกที่เรายังมีชีวิตอยู่ ความสุขอาจอยู่ในถ้วยชาอุ่นไอในตอนเช้า อยู่ในแสงแดดอ่อนๆที่ส่องผ่านหน้าต่าง อยู่ในเสียงนกที่ร้องเพลงนอกบ้าน สิ่งเหล่านี้ เรามองข้ามไป เพราะใจเรามัวแต่มองหาสิ่งที่ใหญ่กว่า โยมลองคิดดู การได้เห็นดอกไม้บานก็เป็นความสุข การได้ยินเสียงหัวเราะของคนที่เรารักก็เป็นความสุข การได้กินข้าวอร่อยสักมื้อก็เป็นความสุข บุญในทางธรรมะ ไม่ใช่แค่การทำทาน หรือรักษาศีล แต่คือคุณภาพของดวงใจ ใจที่อ่อนโยน ใจที่รู้จักขอบคุณ ใจที่เห็นคุณค่าในสิ่งสามัญ นี่แหละคือใจของผู้มีบุญ เพราะปัญญาได้สอนให้ใจรู้จักพอ เมื่อใจรู้จักพอ การวิ่งแสวงหาก็หยุดลง เมื่อการวิ่งหยุดลง ความสงบก็ปรากฏขึ้น ความสุขจึงไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่เป็นสิ่งที่เราต้องค้นพบ ค้นพบในสิ่งที่มีอยู่แล้ว ตรงหน้านี้ ฝึกมองหา ความงามเล็กน้อยในทุกวัน ฝึกขอบคุณกับสิ่งที่เรามี แล้วโยมจะพบว่า ความสุขที่แท้จริงอยู่รอบตัวเราเสมอมา และเราคือคนที่มีบุญมากที่สุดคนหนึ่ง ขออนุโมทนาในบุญและธรรมะ ขอให้ทุกดวงใจเป็นสุขเป็นสงบ สาธุ